ไม่ได้าการังไหมเอามาเอามาไหนเอาจมูกมาอจมูกใครเอาปากมาบ้างโอเคแล้วท้ายสุดเอาหัวใจมาให้เอ่ยเอาเอาร่างกายมาให้เอ่ยเอาโอเคแสดงว่าพร้อมแล้วน่เน่ย

เที่ยวอยู่ด้านหน้าด้วยมแมลงช้างนะครับเห็นหน้าตาเขาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขาเป็นมแมลงนักล่าอ,เ,อเขากินดูมากใช่ไหมพี่โอ๊ใช่ครับเขาจะกินพวกมดเปน็นอาหารอยากให้เด็กๆลองฟังเสียงที่เด็กๆได้ยิน นี S <S> ่คือตักกระแตนครับจะผ่าเข้าไปในป่าเพื่อที่จะไปฝึกฝนจมูกของเราตอนนี้เตรียมให้เด่นชดมนะก็นะแบบกนเป็นยื้อเหมือปากัน้อไม่รู้แม่หรอหวนหวานเคยดนแม่ไปสีเหลือง ถ้าเป็นยาดมจะเป็นยาดมกินยากังยุงอยากเป็นลมอยากเป็นลมอ่ะหอมหอมเหนื่อยเหนื่อยดมจนเหนื่อยเลยนะคะยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นอีกที่อยู่บริเวณแถวนี้อยู่กอนหินอยู่กับต้นไม้อ่าอยู่กับใบไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เด็กๆครับเดาซิว่าเด็กๆจะเจออะไรระหว่างทางที่เด็กๆไปนี้ยมันวิ่งไปทางไหน เป็นงมงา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 งมามางางางกงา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 งเงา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 งเงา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 ีาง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 าางางาางองากางาาาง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 สงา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 า อาเมด้วยอวามซ้ำโอ้โอ้โอ้อเก็บไว้เราใส่แก้วไปครับโอ้นี่แก้นครเห t ้ยแล้วอะรักหวานเลอะเล look อะเรน o บแล้วัก็ีแล้ว อยากจะชวนเด็กๆมาเล่นกับเมล็ดซึ่งใช้น้ำเป็นตัวช่วยในการกระจายลูกๆละหลานของเขาออกไปให้ไกลที่สุดอุ้ยดนแล้วโดนแล้วอุ้ยดูแล้วดนแล้วโดนแล้วไหนไหนเปลี่ยนสีเลยเดยวตัวน้หวนชดเลย The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Up came the sun and dried up all the rain. So the itsy bitsy spider. <laughs> I the water spout. <laughs> เปิแล้วมันจะเหมืนอนเล่นแบบนี้กันโดยหรอ